ว้าว มีแต่เรือใบเรือใบนักขนาดเลย โอ้ยลมแรงแต่เย็นสบายดี ยอดเลยเจ้า นะ ว้าว สุดยอด เดี๋ยวเดินลงไปลุ่มมันเนี่ย เดี๋ยวจะเดินลงไปแต่อัน อย่าง สแกนดิเนเวียแต่กี้ตั้งบนมันเป็นท่าของทะเลตะวันออก นี่ลงไปนี่ตาโนเวย์อยู่ฝั่ง นี่ อันนี้ถ้าสวีเดนไข่สวีเดนไข่กับสวีเดนนั่นน่ะ อยู่บนนะสวีเดนไข่ นะ งามก็ เรือใบเจ้าเรือใบ พวกมันเก็บใบมัน นะมานะมานะมานะ นั่นก็ ว้าว มันล่องแอวกันนะ นะ งามดิ ดนตรีเริ่มแล้วบึดมาคืนนั่นน่ะนะ ตุ้มตุ้มตุ้มมันบึดมาคืนมาแล้วก็ มาแอวเมืองคีนนะเจ้าวันนี้มาแอวเมืองคีนเจ้าเมืองคีนอยู่เขตชเลสวิกโฮลสไตน์ แล้วก็คีนเป็นเมืองหลวงของเขตชเลสวิกโฮลสไตน์เนอะ ติดทะเลเหนือเลยเจ้า ทะเลเหนือนี่ไปอันเรือใหญ่นี่ไปทะเลตะวันออกก็ได้พุ่น พุ่นนะ เรือพุ่นนะไปทะเลตะวันออก ทะเลตะวันออกไปทางพุ่นนะโรสต็อกสตานซูนโรสต็อก วิสมาอย่างหมดนั่นน่ะ อ๋อแล้วก็จะออกไปตั้ง โฮแลนด์ตั้งรัสเซียพุ่นนะ เนี่ยทะเลตะวันออก เรือนี่ไปทะเลตะวันออก แต่ เรือฝั่งตั้งหลุมไปอัน สแกนดิเนเวียพุ่นนะท่าสวีเดนอยู่พุ่นนะ เดี๋ยวว้าวเพิ่น เพิ่นลงกันโล งามก็อุ้ย สุดยอดเลย เป็นแอว งามดิ นั่นก็เอาเป็นแอวอันไหน มีเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะนั่นน่ะเพิ่นใจปล่อยน่ะ ว้าวไปแล้วไปแล้ว แล้ว